His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับดร Smart Kid เนี่ยนะครับ หรือที่มีชื่อกันก็คือนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัยเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ไอ คิว และก็อีกหลาย Q เลยนะครับอาจารย์ครับเนี่ยนะฮะว่าแหมมันมันเป็นยังไงรู้สึกว่าสังคมจะให้แต่ความสำคัญและรู้จักแต่ ไอ คิว สิ่งแรกเลยครับ ไอ คิว ก่อนดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ถ้าเทียบง่ายๆ ไอ คิว เหมือนกับสมองข้างซ้าย
อ่านะครับ
คือพวกตรรกะความรู้
อ่า ครับ
ระบบต่างๆ โลกนี้ไม่มีผี
ค่ะ
มีแต่ความชัดเจนไอ
อ่า
คิว เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ประมาณหนึ่ง
อ่า อ่าก็คือ ไอ คิว ก็คือสมองซีกซ้ายหรือว่า มิสเตอร์ Clever หรือว่าคุณฉลาดเนี่ยตรรกะข้อมูลท่องจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมฮะแล้ว ไอ คิว เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ nature ก็คือเราเกิดมามีทุนมาแล้ว หรือกระตุ้นกันมาใน nurture nurture คือการใช้ชีวิตกระตุ้นเลี้ยงดูบนโลกครับ
เราเชื่อว่า ไอ คิว หรือแม้กระทั่ง อี คิว เนี่ยเกิดจากการคือ born to be อ่ะ
อ่า
เป็นเป็น
nature nature
ดี เอ็นเอ ของเรา
ใช่ไหมก็คือเป็น nature
ปัจจุบันเราไม่เชื่อแล้ว เราเชื่อว่า
อ๋อ
ดี เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
อ่า
แต่การเลี้ยงดูก็เป็นอีกองค์ประกอบใหญ่อันหนึ่งมันต้องมาด้วยกัน เพราะนั้นเหมือนกับต้นทุนเราดีคือ
อ่า
nature เราดี แต่ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้อะไรเลยเนี่ย
ครับ มันก็ฝ่อได้
ก็แค่นั้นเหมือน X-Men นะครับ
อ่าอ่า
X-Men มีพลังในตัวเนี่ยเป็น nature แต่ถ้าไม่มีการฝึกฝนอะไรเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็แสดงออกมาไม่ได้
อ่าก็คือสุดท้ายก็ต้องเป็น nature กับ nurture พร้อมๆกันนะครับซึ่งซึ่ง nurture เนี่ยนะครับก็จะแตกไปเป็นอะไรได้ง่ายๆนะครับเป็น environment สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ experience ประสบการณ์ที่เราเจอหรือ education คือการสอนการเรียนรู้ที่ของเราแล้วก็ emotion ด้วยนะฮะทำไมเด็กบางคนฉลาดอ่าเขาเรียกว่าไม่เท่ากัน
คือหลังๆเนี่ยเราจะเชื่อเรื่องของการเลี้ยงดูมากกว่า
อ่า
ว่าแปลว่าต้นทุนเกิดมาไม่เท่ากันแต่ถ้าเราฟูมฟักให้ความรู้แล้วก็รู้สไตล์การเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยเด็กคนนั้นจะไปได้เร็ว
ครับ อ่า อ่าเด็กคนเด็กหลายคนเรียนรู้ไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ผู้ใหญ่เหมือนกันครับผู้ใหญ่ก็ต้องรู้ว่าตัวเองเรียนรู้ผ่านอันไหนดีกว่ากันเช่นผ่านการอ่าน
อ่า
หรือผ่านการจดหรือแค่ว่าคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยเรียนรู้ผ่านการฟังเป็นหลักผมไม่ต้องอ่านหนังสือผมฟังคนอื่นเขาพูดแล้วผมเก็ตเลย
ครับ ครับ อ่า อ่า
หาตัวเองให้เจอครับแล้วก็ใช้สไตล์การเรียนรู้ให้ถูกต้อง
ครับนะฮะนั่นก็คือเรื่องของ ไอ คิว นั่นนะครับอาจารย์ครับ ไอ คิว ก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนไทยและพ่อแม่ไทยก็ส่วนมากก็มักจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วก็ทั้งโลกแหละครับก็คือจะเน้นแต่ ไอ คิว ต้องฉลาดเรียนเก่งจะได้แบบเก่งเรื่องของเทคโนโลยีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบถนัดหรือว่าชอบเรื่องนี้ขนาดนั้นแสดงว่าผมเป็นคน ไอ คิว ต่ำหรือเปล่าฮะ
อุ้ย ไอ คิว กับความชอบคนละเรื่องกันนะครับ
อ่า
ไอ คิว ก็ส่วน ไอ คิว คน
ไม่จำเป็นต้องเก่งเลขเก่งคณิตใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นเลยครับลองดูสิว่าพวกจบด็อกเตอร์อะ ไอ คิว ต้องดีถูกไหมครับ
อ่า
แต่ถามว่าจบด็อกเตอร์แล้ว
ครับ
เป็นใหญ่เป็นโตหรือเปล่า
อ่า
ก็ไม่ไม่เยอะ
ครับ
ถูกไหมครับมัน ไอ คิว กับความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะมาด้วยกันได้คือคุณมี
ครับ
ไอ คิว สูงคุณมีโอกาสสำเร็จมากกว่าแต่คุณอาจจะไม่มีความสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ ไอ คิว กับความชอบจึงต้องแยกออกจากกันเลยสิ้นเชิงครับ
โอเคโอเคนะครับแต่ว่ากระตุ้น ไอ คิว ได้ด้วยการนอนการกิน การเรียนรู้ที่ถูกวิธีที่ถูกกับสไตล์ของการเรียนรู้ของเขาด้วยถูกต้องไหมฮะ
ตัว ไอ คิว อี คิว เนี่ยกระตุ้นหลักๆเหมือนกันคือทำจิตใจให้ ผ่องแผ้วนพคุณ <laughs> ภาษานี้จะภาษาอังกฤษใช้ว่าอะไรนะแบบเป็น positive thinking อ่ะตรงนี้ต้องฝึก
อ่าครับครับต้องเป็น optimistic ใช่ไหม
เวลา ใช่ต้องเป็น optimistic ไม่ใช่ pessimistic หรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวทำให้เราเป็นมนุษย์คิดบวกเนี่ยมันจะฝึกการเรียนรู้ทางด้านสติปัญญาและอารมณ์ไปด้วยกัน ครับ
ผมเคยอ่านว่าคือถ้าถ้า clever ก็คือฉลาดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น genius เนี่ยก็คือต้องต้องสองต้องสองอันคือคือไม่ใช่ฉลาดคือแบบโอ้โหเก่งเลขติวเลขอย่างเดียวคือฉลาดเนี่ยนะครับแต่ไม่มี creative คือไม่มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะไปสร้างอะไรต่อหรือคิดนอกกรอบได้
ว่าต้องให้สองอันนี้มันเชื่อมโยงกันให้ได้
อ่านะครับ
สมองสองข้างมันต้องเชื่อมกัน ไอ คิว กับ อี คิว ความชอบความถนัดความเก่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ความสุขมันต้องเชื่อมกันให้หมดจะกลายเป็น Smart and Genius
ฉลาดอย่างเดียวไม่ได้นะครับเรียนเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องฉลาดด้านอื่นๆอีกเยอะซึ่งอันที่สองที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือ อี คิว อี คิว คือตัวย่อจากอะไรครับ
อี คิว เนี่ยเป็นภาษาที่เขาเรียกเพี้ยนมานิดนึงนะครับเพราะว่า
อืม
ไอ คิว มันเป็นค่าตัวเลขจากการทดสอบถูกไหมครับ
อ่า อ่าแต่แต่นั่นคือ intelligence quotient ใช่ไหมฮะก็คือความฉลาด
quotient แต่
intelligence
ใช่ครับแต่ อี คิว เนี่ยคือ emotional quotient
quotient อ่า
ซึ่งคนพยายามจะวัดออกมาเป็นตัวเลข
อ๋อ
ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องวัดเพราะ อี คิว เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงได้ตลอดชีวิต
อ่า
แปลว่าตอนนี้คุณ อี คิว ไม่ดีพอคุณผ่านประสบการณ์ชีวิตคุณเกิดการเรียนรู้
ครับ
อี คิว บางตัวคุณจะขึ้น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 
อ่า
แต่บางช่วงพอ อี คิว คุณบางตัวขึ้นแล้วคุณก็รู้สึก โลกนี้มันช่างโหดอะไรเหลือเกิน อี คิว คุณก็หล่นมาได้อีกปัจจุบันเราเลยไม่เรียกว่า อี คิว แล้วครับเราเรียกว่า
อ๋อ
อี ไอ
อี ไอ
Emotional
intelligence
Intelligence
อ่าก็คือความฉลาดในการควบคุมอารมณ์
ความฉลาดทางอารมณ์ซึ่งมากกว่าการควบคุมเพราะว่าถ้าเรายึดของ
อ่า อ๋อ
Harvard University
ครับ
Harvard Business School แล้วกันนะ
ครับ
ท่านก็แบ่งตัว อี ไอ เนี่ยออกเป็น สิบแปด มิติ
โอ้
สอง สองอันที่เรารู้จักคนทั่วโลกจะคือเท่าทันอารมณ์ตัวเองเรียกว่า Self Emotional Awareness
อืม
กับ Self Emotional Control อันนี้เรารู้จัก
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่จะคิดว่าอ๋อ อี ไอ อี คิว มันมีแค่การควบคุมอารมณ์นั่นแหละจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันมีเรื่องอื่นอีกด้วยคือ
อ่า
อี ไอ เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดใหญ่ๆหมวดที่หนึ่งคือคุณรู้จักตัวเองไหมเรียกว่าคุณมี
ครับ
self awareness แค่ไหน
ครับ
นะครับหมวดที่สองคือถ้าคุณรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยคุณมี self control หรือเปล่า
อืม
ควบคุมตัวเองได้ไหมเช่นรู้ว่ากำลังโกรธแล้วควบคุมได้หรือเปล่าบางคนเนี่ยรู้กำลังโกรธแต่ควบคุมไม่ได้โกรธไปแล้วลุยตบหน้าลูกไปแล้วเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นสองอัน self awareness
ครับ
self control
ครับ
อันที่สามที่ครูคริสพูดนะครับคือเรารู้จักคนอื่นมากน้อยแค่ไหน
อ่า
เรียกว่า social awareness
social awareness
ใช่เรารู้เรารู้ไหมว่าคนในครอบครัวเราเขากำลังรู้สึกอะไรเขาเก่งอะไรเขาต้องการอะไรเงี้ยคือ social awareness
ครับ ครับ
อันหมวดที่สี่ก็คือเป็น social interaction หรือ social skill ก็คือคุณมีทักษะในการเข้าสังคมมากน้อยแค่ไหน
อืม อ่าฮะฮะ
จากสี่หมวดนี้ครับกลายเป็นสิบแปดตัว
ครับ พ่อแม่หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองเนี่ยกระตุ้น อี ไอ หรือ อี คิว สักนิดหนึ่งได้ยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนตัวเองก่อนคุณพ่อคุณแม่ต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนว่าฉันจะ
อ่า อ่า
ช่วยลูก
ครับ
ฉันอยากให้ลูก อี คิว ดีฉันต้อง อี คิว ดีก่อนผมมีคำหนึ่งว่าคนที่เปลี่ยนตัวเองได้ถึงจะเปลี่ยนคนอื่นได้
อ่า อ่
เราปรับตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นการฝึก อี คิว ให้คนอื่นเนี่ยก็คือต้องฝึก อี คิว ตัวเองด้วย สำหรับท่านที่จะพัฒนาตัวเองต่อก็เริ่มจาก อ่ะเท่าทันอารมณ์ตัวเองให้ได้ หาวิธีของตัวเองให้เจอว่าถ้าอารมณ์เสียเนี่ยมันจะมี family ของ emotion อยู่นะครับ
ครับครับครับ
ว่าก่อนเราจะโกรธเราไม่โกรธทันทีนะครับ มันจะมีตัวอ่อนของอารมณ์อยู่เช่น อาจจะเริ่มไม่พอใจแต่ยังไม่โกรธเริ่มหงุดหงิดหงุดหงิดมากขึ้นก็เริ่มโกรธโกรธมากขึ้นก็เหวี่ยงอย่างเงี้ยฟาดงวงฟาดงาไป เพราะฉะนั้นเท่าทันอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วสอนลูกด้วยว่าอาจจะให้ลูกช่วยด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าแม่รู้สึกไม่พอใจแม่รู้สึกหงุดหงิดลูกสะกิดนิดนึง
อืม
อันนี้ก็จะพัฒนาไปทั้งคู่แล้วเด็กเรียนรู้จากเราโดยตรง ครับ อีกอันนึงก็คือคำชมครับ ฝึกชมบ่อยๆ การฝึกชม ฝึกขอบคุณเป็นการฝึก อี คิว ตัวเอง และทำให้ อี คิว คนอื่นดีขึ้นด้วย
มนุษย์ก็อยากจะมีความสุขความสำเร็จคำคำหนึ่งคือความสมดุล ใช่ไหมฮะผมพูดเสมอความสมดุลเนี่ยนะครับสามสอสุขสำเร็จต้องมีสมดุลด้วย
ไอ คิว ทำให้คุณประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่คุณอาจจะไม่มีความสุข
อ่า
คนที่แบบอยู่บนตำแหน่งสูงๆ ไม่มีเพื่อนก็เยอะแยะ แต่ อี คิว ทำให้คุณมีความสุข แต่ถ้าคุณมี อี คิว อย่างเดียว คุณมีแต่ความสุข คุณก็อาจจะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีทั้ง
อ่า
ไอ คิว กับ อี คิว
อ่า
ส่วน ไอ คิว เหลือๆทั้งหมด
อ่า
ซึ่งอนาคตอาจจะมีขึ้นเยอะมากมายเนี่ย ผมจัดมันอยู่ใน I อี คิว แล้วกัน
นี่ก็ได้ข้อคิดดีๆอีกแล้วนะครับกับอาจารย์หมอหรือว่าคุณหมอมนตรีของเราเนี่ยนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับที่นะครับให้ความรู้แล้วก็ข้อคิดดีๆกับผมและก็กับคนที่ติดตามเรามาเสมอนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆเมื่อไหร่นะครับก็จะมาถามคุณหมอมารบกวนคุณหมออีกครั้งนะครับ
อ๋อยินดีมากครับไม่รบกวนครับ
นะครับผมเก๋ครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.